ที่จะถ่ายไกลนะถ่ายไกลมันไม่ชัดจะคือใกล้นะ สาธุสาธุโยมโยม เอาเจริญพรเลย อย่าไปอยู่ไกลอยู่ไกล สลับกันใส่ก็ได้นะ สลับกันใส่ ยกนั่งตรงกลางก็ได้นะ วันนี้เป็นวัน เป็นวันอังคาร ที่ ที่สี่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวณัฐฐิญาวิริยะวงศ์ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ได้ตั้งจิตตั้งใจแต่งแต่งตัวอย่างสวยดูดีเลย ในโอกาสครบรอบวันเกิด ยี่สิบหก ปีพอดี ปีนี้เริ่ม ยี่สิบหก ปีพอดีก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้ายายุนแปลงปกปักรักษา นางสาวณัฐฐิญาวิริยะ วงศ์ ขอให้มีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกวิภาลานุการ ว่าเธอสาธุ สาธุมาทำบุญตักบาตรแต่เช้าๆเลยนะวันนี้นะมันเกิด เอาคำคูณคำคูณกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยมิวาจันโตสัมภโร โควินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีกาม อยู่โกภวังอภิวามทนาสีเนียสเนียจังโอทามปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุครับ